โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีกับผมเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับเว็บ UFA SO นะครับผมวันนี้ผมก็จะมา หาเงินเข้า True Money Wallet ผ่านเว็บ UFA SO นะครับผมก็วันนี้ก็มาอยู่กับเกม High Sit นะครับผมเกมใหม่ของค่าย PG นะครับผมถ้าอ่านชื่อเกมผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคใครสนใจอยากจะเล่นนะครับผมก็สามารถคลิกลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ โอเคนะทุกคนนะ มาครับผมวันนี้มีงบอยู่ประมาณ733บาทนะครับผม ก็จะ ปั่นหา free game นะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับผมก็จะมีฟีเจอร์พิเศษนะครับผมเป็น Y ตัวตรงกลางนะครับผมก็ถ้า Y มาตรงกลางนะครับผมมันก็จะแถวเป็นยาวขนาดนี้เลยนะครับผมเป็นแถวแนวตั้งเลยนะครับผมและนี่ก็คืออัตราการจ่ายนะครับผมนี่นะครับผมเมื่อกี้นะนี่นะครับผม Y นะครับผมฟีเจอร์พิเศษนะเวลา Y มามันก็จะยาวแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ scatter ในการเข้า free spin ก็ ใช้3 scatter นะครับผมแล้วก็ bet ขั้นต่ำนะครับผมสำหรับเกมนี้นะก็ bet ขั้นต่ำอยู่ที่4บาทนะครับผม แต่วันนี้พางบมา700นะครับผมจะ bet อยู่ที่8บาทแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าจะ ยังไงนะครับผมโอเคเริ่มครับผม เดี๋ยวเรามาตามล่าหา free spin กันนะครับโอเคผมเอามา2ตัววะเมื่อกี้ โอ้ยจัดมาดิครับ ตัวเจครับผม ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะครับผม เรา bet อยู่ที่8บาทนะทุกคนงบ700ก็ถือว่าแบบ กลางๆนะครับผมพางบมาแบบไม่เยอะไม่น้อยนะครับโอเคจัดมา ก่อนหน่อยดีครับโอเคนี่นะครับผมถ้าฟีเจอร์ Y มาแบบนี้นะครับผมมันก็จะยาวแบบนี้เลยอุ้ยสวยครับผม อุ้ยต่อยังต่ออีกนะทุกคน สวยครับ44บาทอุ้ย นี่ขนาดแบบข้างนอกนะครับผมไม่ได้แบบ free spin นะทุกคนนะ ถ้าแบบใน free spin นี้มันบวกเป็นตัวคูณอีกนะครับผมถ้ามันเข้าตัวคูณมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมอุ้ย196นะทุกคน จัดมาดิครับ ก็มาดิครับขอ free spin หน่อย อุ้ยลุ้นแล้วครับผมตอนนี้ได้มา2ตัวแล้วมาแล้วป่ะ มาหรือป่ะสวยสวยสวย ไม่มานะครับผม ต่อดิครับรออะไร จะหมุนจนกว่าตังจะหมดหรือจนกว่าจะได้นะครับผมไม่ได้ก็ถือแบบ ก็เงินหมดนะถึงจะหยุดนะครับผมโอเคจัดมา โอเค สวยครับ ไม่สวยดิครับ ไม่เข้านะ จัดมาดิครับ โอเค scatter มาแล้วตัวหนึ่งนะ อุ้ยมานะ วายมาแต่แบบไม่เข้านะ ขาดแบบ มันไม่เข้านะทุกคน ตอนนี้ผ่านไป3นาทีแล้วนะทุกคน ยังไม่ได้อะไรเลยนะจ๊ะ แต่ยังพอแบบทุนของเรายังอยู่เหมือนเดิมนะครับผม ก็ไม่ได้หายไปโอ้ยได้2ตัวเมื่อกี้ โอเค ตัวเคครับผม โอเค สำหรับค่าย PG นะทุกคนแบบมันมาแบบเกมใหม่อีกหนึ่งเกมนะครับผมแต่ทางยูฟ่าเขายังไม่อัปเดตนะ ผมรู้สึกนะครับผมมันจะมีอีกเกมหนึ่งนะครับผมแต่จะเป็นรูปตัวผู้ชายนะครับผมโลโก้แต่ผมจำชื่อเกมไม่ได้นะครับผมเพิ่งเข้ามาใหม่ยกเลยครับผมล่าสุดเลยนะแต่ทางยูฟ่าเขายังไม่อัปเดตนะทุกคน เดี๋ยวอัปเดตรอบหน้าก็คงแบบเพิ่มมานะครับผม โอเคยังไม่ได้เลยทุกคนตอนนี้งบเหลือโอ้ยได้มาแล้วนะครับผมโอ้ย Q กับ K นะเมื่อกี้เพิ่มมาแบบ102 บาทเลยนะครับผม ทุนเหลือ600นะครับผมเดี๋ยวกด auto แล้วกันนะครับผม50 รอบนะ อาจจะในระหว่างแบบ หา free game นะครับผมหา scatter มา3ตัวเนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยพูดนะครับผม โอเคแต่จะไม่ตัดคลิปแน่นอนนะครับผม บอกเลย จัดมาดิครับเหลือ600แล้วนะตอนนี้นะผ่านไป14รอบแล้วนะครับผม ก็ตามหาเรื่อยๆต่อไปครับผมจนกว่าจะได้จนกว่าตังค์จะหมดนะถ้าไม่ได้ก็ตังค์หมดนะครับผมถึงจะหยุดนะครับ จัดมาดิครับ ยังไม่ได้เลยนะตอนนี้นะ ยังไม่ได้เลยนะทุกคนนะตอนนี้งบเหลือ554แล้วนะครับผม ผ่านไปแบบ29รอบแล้วนะครับผมก็ยังไม่มีวี่แววที่จะมาเลยนะครับผมไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะแต่แบบทุนยังอยู่นะครับผมยังมีลุ้นนะครับผม โอ้ยวายมาแต่มันไม่เข้านะทุกคนเสียดายมากเลย สวยครับ โอเคสวยครับผม50เลยนะ โอเคยังต่อตัวคิวอีก12 บาทอุ้ยสวยครับผมขอยาวๆมันเลยครับผมตัวเจต่อนะ10 บาท โอ้ยไม่ไหลอีกยา โอเคครับผมวายมาอีกแล้วนะ สวยครับผมตัวแพง แพง อุ้ยอันนี้ตัวแพงมานะทุกคน สวยครับผม สวยครับ อุ้ยบวกทุนมาแบบกำไรมานิดหน่อยนะทุกคนโอ้ยไม่ไหลแล้ว รางวัลก้อนโตเลยนะครับผมรอบนี้500เอ้ย258นะครับผมจัดมายังไม่มาเลยนะ เหลือ11รอบนะครับผมจาก50รอบนะที่เรากดออโต้มานะครับผม ยังไม่มาเลยนะครับผมตอนนี้นะโอเคครับผม26 บาทนะ ต่อด้วยตัวเคสต่อนะฟีเจอร์พิเศษเกมนี้มันก็ดีแบบนี้นะครับผมข้อดีของมันนะอุ้ยได้200แล้วอ่ะ212นะอันนี้แค่นอก free game นะทุกคนคิดดูดิ ถ้าใน free game จะขนาดไหนวะ มันเพิ่มตัวคูณให้อ่ะ300โอ้ยอย่างชอบเลยทุกคน จัดมาอุ้ย แล้วยังลุ้น free game อีกนะครับผม อุ้ยยังต่ออีกนะ ลุ้น free game ครับผมตอนนี้นะเราขาดแค่เราต้องการแค่ free game นะโอ้ยยังต่อนะทุกคนทำไมมันไหลอ่ะอุ้ยได้400แล้วเหรอ อย่างชอบเลยทุกคน แตกง่ายแบบนี้จริงๆเลยนะครับผมสำหรับเว็บนี้นะใครสนใจก็สมัครได้นะทุกคนผมเลือกเล่นเว็บนี้เพราะว่ามันแตกง่ายนะทุกคนโอ้ยยังต่อนะทุกคนนะ480แล้วอ่ะ โอ้ยยังต่ออ่ะ522อ่ะ ลุ้น โอ้ย ได้มาแล้วครับผม scatter โอ้โหได้มา522ระดับซูเปอร์เลยนะแล้วยังได้แบบ บวกเป็น free game อีกนะครับผม10รอบนะทุกคนนี่นะครับผม free game มันหน้าตาแบบนี้นะครับผมตัวคูณมันก็จะเพิ่มขึ้นนะ แล้วมันก็จะค้างตรงนั้นเลยนะครับผมตัวคูณนะถ้ามันเข้าก็จะบวกขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ผ่านไปแล้วนะครับผม3รอบ ก็ยังว่าวนะทุกคนคูณ2อยู่เลยนะ4 บาท ไม่ไหลวะ เพราะผมว่ามันอาจจะไม่ไหลแล้วก็ได้นะทุกคนเพราะว่ามันแบบแตกนอกก่อนแตกก่อนที่จะได้แบบ free game แล้วอ่ะ500เลยนะเมื่อกี้อ่ะมันไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับผม แต่อย่างน้อยก็เราลุ้นต่อนะ มันก็ไม่แน่นะครับผมโอ้ยตอนนี้คูณ6แล้วนะครับผมเหลือ2 free game มันว่าวเยอะมากเลยทุกคน โอเคครับผมตัว J ครับ38 บาท อุ้ยว้าวครับผมดอกสุดท้ายครับผมอุ้ยมาครับผม Y มาแล้วนะครับผม222นะคูณ8แล้วต่อด้วย20คูณ20ก็160อุ้ยสวยครับผมตัว K ครับผม1,440นะ อย่างชอบอะครับทุกคนดูดิครับมันแตกง่ายขนาดไหนนะเว็บนี้นะดูดิครับ ไม่ผิดหวังจริงๆที่ผมเลือกเล่นนะครับผมโอเคอย่างสวยเลยนะครับผมรอบนี้นะ อย่างชอบเลยอะ รางวัลก้อนโตเลยนะครับผมดอกสุดท้ายนะครับผมมาแบบดอกสุดท้ายเลยนะครับผมได้มา ใน free game ก็ได้มา 2,672.20 สตางค์นะครับผม อุ้ยผมกด auto นะครับผม พักก่อน พักครับผม โอเคครับผมได้มา 2,000 เลยนะครับผม 2,600 เท่าไหร่แล้วเมื่อกี้ไม่แน่ใจนะผมกด auto ด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ถือว่าแตกนะ ก็เดี๋ยวขอตัวไปถอนเงินกับทีมงาน ทางไลน์ก่อนแล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ใครสนใจก็อย่าลืมสมัครนะครับผมสามารถใช้ True Money Wallet ได้นะครับผมอย่าลืมคลิกลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ